เกิดอะไรขึ้น แฟนข่าวสุดงง จัดรายการอยู่ดีๆของปลิวคามือ เกิดอะไรขึ้นสรยุทธจัดรายการอยู่ดีๆของปลิวคามือ รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอซึ่งเป็นการจัดรายการข่าวระหว่างพิธีกรชื่อดัง สรยุทธสุทัศสุทัศนจินดา และไบรท์ พิชทันใน ยูทูบ และเนื้อหาข่าวนั้นจะเข้มข้นมากๆ แตกต่างจากการจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้อยากพูดอะไรก็พูด อยากคุยอะไรก็คุย จนหลายคนดู ที่ดูเรื่องเล่าเช้านี้จบต้องมาดูกันต่อในออนไลน์ โดยที่สรยุทธให้เหตุผลว่าการจัดรายการเรื่องเล่าเช้านี้ผ่านโทรทัศน์มีกฎควบคุมเยอะ ทำให้ต้องทำอะไรแบบระมัดระวัง แต่การจัดรายการแบบ ยูทูบ กฎไม่ได้เข้มเท่า จึงแสดงความคิดเห็นออกมาได้มากขึ้น หลักฐานที่เห็นได้ชัดก็คือช่วงหลังการเลือกตั้ง สรยุทธสร้างตำนานที่มีมีมดังติดต่อกันจนเป็นไวรัลกันไปทั่ว ทั้งเรื่อง กรี๊ดมันออกมา เรื่องสั่งบล็อกคนด่า เปิดเพลงจัดตั้งรัฐบาลโดยใช้เพลงของพรรคอื่นๆ ล่าสุดสร้างตำนานต่อ ถ้าพิธาจบฮอกวอตส์จะเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ก็ยังมีการจับประเด็นพีคๆโดยเฉพาะเรื่องการเมือง เช่นมีการสยบข่าวลือที่ว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้จบมาจากมหาลัยฮาร์วาร์ด คือข่าวปลอม ที่พีคสุดก็คือมีการปั่นประเด็นนี้คู่กับน้องไบรท์ว่า ถ้านายพิธาจบจากฮอกวอตส์อันนี้น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ จะเป็นข่าวทั่วทั้งโลก ว่าที่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีไทย จบที่เดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์ ปัญหาได้ขุดค้นต่อไปก็คือ นายกพิธาอยู่หอไหน เรียนเวทมนต์อะไรบ้าง นกฮูกของนายพิธาเป็นยังไง ไม้กายสิทธิ์เอาไปไว้ที่ไหน อย่าไปหยิบตะเกียบนะ หยิบตะเกียบจะกลายเป็นเรื่องเลย นอกจากนี้เฮียสรยุทธชี้แจงข่าวปลอมอื่นๆ ที่มักส่งกันในกลุ่มไลน์จนชวนเชื่อ เช่นท่าวางมือของนายพิธาที่คล้ายกับผู้นำประเทศอื่น โยงสัญลักษณ์อิลูมินาติมุ่งหวังยึดครองโลก จัดระเบียบโลกใหม่ เตรียมฟ้องคนหมิ่นประมาทสามคน ส่วนประเด็นอื่นๆ เฮียสรยุทธยังพูดถึงประเด็นคอมเมนต์ด่า สามารถด่าได้แบบมีเหตุผล แต่ถ้าด่าแบบไม่มีเหตุผลก็จะเตรียมฟ้อง ซึ่งตอนนี้เตรียมโดนไปแล้วประมาณสามคน จะฟ้องไปในศาลเลย ไม่ผ่านตำรวจ ไม่อยากเพิ่มภาระให้เจ้าหน้าที่ ที่สำคัญคือตนมีเงินสามารถวางเงินไว้ก่อน ตามอัตราค่าเสียหายที่เรียกร้องแล้ว พร้อมกันนั้น ตนก็ยังรู้สึกเสียดาย ถ้าก่อนหน้านี้จัดการฟ้อง คงได้อีกหลายคดี แต่คดีหมิ่นประมาทมีอายุความ สั้นสามเดือนจึงทำอะไรไม่ทัน นำเสนอข่าวพิธาติดดิน คลิปปลิว จัดรายการไปเรื่อยๆจนช่วงท้ายมีการนำเสนอประเด็นนายพิธาติดดินถ่อมตน จนมีผู้สมัครสสเชียงใหม่ถ่ายรูปเลียนแบบ จากนั้นคลิปก็ถูกตัดไป ส่วนคนดูก็ได้แต่โพสต์บ่นเสียดาย ปลิวแล้ว บางคนก็สงสัยทีมงานเตะปลั๊กหรือเปล่า ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ไซแอมนิวส์ ดอท คอม